สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่พิเศษมากๆเลยค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเป็นคลิปเบื้องหลังที่เอจะนำบรรยากาศมาฝากเพื่อนทุกคนนะคะ เพราะว่านะคะเอได้รับการติดต่อนะคะมาจากทางรายการทีวีที่ประเทศไทยนะคะ ได้มีการเดินทางมาที่นิวซีแลนด์เลยนะคะ มาถ่ายทำนะคะถึงที่นี่เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่มีชื่อว่า Spirit of Asia นะคะซึ่งออกอากาศทางช่องทีวีนะคะ ThaiPBS นะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการสารคดีนะคะ ซึ่งได้มีการออกอากาศไปเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมานี่เองค่ะเพื่อนๆหลายคนก็คงอาจจะได้ดูกันบ้างแล้วนะคะ ถ้ายังไม่ได้ดูนะคะเอแนะนำให้ไปดูย้อนหลังได้ใน YouTube นะคะ ก็ search พิมพ์ว่า Spirit of Asia ช่อง ThaiPBS ได้นะคะ และในคลิปวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่เออยากจะทำขึ้นมานะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศเบื้องหลังกันนะคะ เบื้องหลังการทำงานของทีมงานนะคะ แล้วก็เบื้องหลังการทำงานของสถานที่ที่เราไปถ่ายทำกันนะคะ ว่าพวกเรามีความตั้งใจแค่ไหนนะคะ กว่าจะออกมาได้เป็นวิดีโอวิดีโอที่ทางทีมงานไปทำให้เป็นรายการออกมาให้เราดูกันนะคะ ซึ่งเอก็มีความภาคภูมิใจมากๆแล้วที่เขาเลือกเอได้มาร่วมงานกับทีมงานของทางช่อง Spirit of Asia นี้นะคะ ก็ยังไงแล้วนะคะ เอก็ฝากเพื่อนๆดูคลิปเบื้องหลังคลิปนี้นะคะ แล้วก็กลับไปดูย้อนหลังในรายการเต็มๆได้นะคะ ที่ทาง YouTube นะคะตามเอไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
อ่าวันนี้เรามีรายการนะคะ Spirit นี่ Spirit of Asia พี่ๆ น้องๆ นะคะ มาถ่ายเราถึง Hanmer Springs เลย ตื่นเต้นมากๆเลย โอ้แล้วต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยที่มาถ่ายเราด้วย <laughs> อ่าเราก็จะพาชมเมืองกันอ่ะวันนี้เชฟแมวนะคะ ก็จะพาเราชมเมือง
แล้วก็วิว
วิวสวยมากเลยวันนี้ฝนไม่ตกอ่ะ
สวยวันนี้วิวสวยมากเออเมฆลงด้วยอ่ะ
เมฆ
ดูไปทางนี้
เมฆสวยดู สวยมากเลย
สวย
แล้วก็วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเลย ใช่ไหมพี่แมว
อากาศดี
อากาศดีมาก
ใช่
เอาเป็นวันอาทิตย์เนาะวันนี้คนค่อนข้างจะเยอะเลยนักท่องเที่ยวเยอะ
ถ้าเดินไปถึงไอไอข้างหน้านี่ก็คงจะถอดเสื้อได้เลยร้อนอะ
ร้อนแล้วใช่ไหม
ร้อนเลย
อันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะไปชมใจกลางเมืองกันนะ
ร้อน
Hanmer Springs เอพาไปชม
คนดูดิ
Hanmer Springs นะอยู่เอ่อเกาะใต้นะคะ ถ้าขับรถมาจากไครสต์เชิร์ชก็
มา
ห่างไครสต์เชิร์ชสองชั่วโมง
ไฮเวย์วัน อืม
สองชั่วโมงเท่านั้นก็จะมาถึงเมือง Hanmer Springs นะคะ
ใช่ ผ่านมาประมาณอ่าเจ็ดสิบกิโล
นี่ก็จะเป็น วันทูเอ่อนักท่องเที่ยวนะคะนิยมมากันนะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ
เป็น เราก็เข้าถึงกว่าคนอื่น
เราเข้า
ได้ทุกคนเลยคนในเมืองนี้ได้ทุกคน
เสียแค่ครึ่งเดียว ให้
ได้ได้ทุกคนเหมือนกันเป็น local
คนที่เอ่อเป็น local
ก็ได้
นี่พัดไปแล้วใช่ไหม
คะ
พัดไปอย่างไรพัดไปแล้ว พอแล้วพอแล้ว ไปซูเปอร์มาร์เก็ตเลย
ไปเลยเราไปซูเปอร์มาร์เก็ต
ทางนู้นครับในเมืองก็มีตรงกลางตรงนี้
ซูเปอร์มาร์เก็ต
ในตอนแรกนะคะ ทางทีมงานเขาอยากจะถ่ายบรรยากาศในซูเปอร์มาร์เก็ตเวลาเราซื้อของใช้ของทานนะคะ อย่างเช่นอาหารการกินของเราว่าเราจะจับจ่ายใช้สอยซื้อกันที่ไหนนะคะ แต่ว่าเราได้ทางขอทางซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะเขาไม่ ไม่อยากให้ถ่ายเพราะว่าจะเขานึกถึงความเป็นส่วนตัวของลูกค้าด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายแล้วเราก็เลยไปถ่ายตรง วิวสวยๆตรงสวนเป็ดตรงนี้นะคะ
แบบสบายๆครับ อันนี้ต้องการอะไร
ทางทีมงานต้องจัดระดับกล้องนะคะ เพราะว่าต้องเอากล้องเนี่ยให้ได้ระดับกับตรงที่นั่งนะคะ แล้วก็ต้องมองมาตรงพี่ที่เขาสัมภาษณ์ ทำให้พี่เขาต้องนั่งลงคุกเข่าไปกับพื้นแบบนี้นะคะ โหแบบสุดสุดๆเลยนะคะ มีความ ตั้งใจมีความพยายามในการถ่าย แล้วก็ เราก็เลยทำให้เรารู้สึกเกร็ง เพราะว่าเออพี่เขานั่งต่ำกว่าเราเนาะ
ก็ชื่อ ชื่อจริงนะคะ ชื่อกฤติยดาสาคูค่ะ ชื่อเล่นนะคะ ชื่อเล่นที่เมืองไทยจะจะชื่อเอ๋ค่ะ แต่ว่าอยู่เมืองอยู่นิวซีแลนด์ก็เขาจะเรียกกันเป็นชื่อแบบนิวซีแลนด์เอมี่อย่างเงี้ยเราก็เลยใช้คำว่าเอเฉยๆเป็นชื่อชื่อเล่นค่ะ
ตอนแรกที่แฟนชวนมาอยู่อยู่ทำมากินอยู่นิวซีแลนด์นี่รู้สึกยังไงเลยในทีแรก
ก็คือเริ่มเริ่มเริ่มแรกก็คือแฟนเขาสมัครงานมาทำงานที่นิวซีแลนด์ได้ เราก็เออ รู้สึกตื่นเต้นกับแฟน เพราะว่าก็เป็นความฝันที่เขาฝันมานานแล้วว่าอยากจะมาทำงานเมืองนอก แล้วเราก็ เออมีความรู้สึกว่าเออดีนะดีดีที่ได้มาทำงานต่างประเทศแล้วเราก็แบบ มีโอกาสที่จะได้มาด้วยเพราะว่าประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเขาให้โอกาส แฟนสามีภรรยาเนี่ยติดตามมาอยู่ด้วยกันได้แล้วยิ่งดีใจมากๆก็คือเราสามารถทำงานได้ด้วยทำงานอะไรก็ได้ คือแบบ ตื่นเต้นที่จะได้ได้ตามแฟนมาแต่ว่าเราก็ ไม่ได้มาพร้อมกันเพราะว่าอันดับแรกก็คือเอ่อแฟนต้อง มาก่อนเพื่อจะได้แบบมาดูว่าเออมาแล้วจะเป็นยังไงการอยู่ยังไงเราจะมาอยู่ด้วยได้ไหมแล้วก็เดินทางมาก่อนแล้วก็ตามมาทีหลังค่ะ
ครอบครัวก็เห็นด้วยในการที่เราเดินทางมา
เห็นด้วยค่ะเขาก็เออแล้วแต่เราว่าเราจะตัดสินใจยังไงแต่เขาก็แบบ เบรกเบรกเรานิดนึงว่าเอ้ยคือเราตอนนั้นทำงานบริษัทอยู่ในเครือของแบงก์กสิกรไทยพ่อก็บอกว่าเออแน่ใจแล้วเหรอว่าจะลาออกเสียดายงานไหมอะไรเงี้ยก็ เราก็เลยบอกพ่อไปว่าเออ ตัดสินใจจะมาอยู่กับแฟนดีกว่าเพราะว่ายังไงก็มาทำงานที่นี่ได้อันนั้นเราก็ต้องจำใจต้องลาออกไป
พอเรามาอยู่กับแฟนแล้วเนี่ยบ้านเรามา
ค่อยๆผ่อนคลายไปเพราะยังไงงานแบบงานบริการแบบนี้มันเครียดอยู่แล้วลูกค้าก็ไม่เหมือนกันเลย เพจ Facebook รวมถึงเอด้วยก็จะแนะนำว่าช่วงนี้ก็ยังไม่มีรับ ถ้าเขาบอกว่ามีรับให้เราเช็คข้อมูลของเขาก่อน เช็คข้อมูลของบริษัทเขาเช็คข้อมูลของตัวเขาในหน้า ก็เช็คข้อมูลของบริษัทที่นี่ว่าเขามีรับ
เรามีนิวซีแลนด์เนี่ยเราเจอคนที่นิวซีแลนด์บ่อยนะแต่พอจะบอกได้ไหมครับบุคลิกนิสัยใจคอเขาเป็นไงแล้วก็มองไง
ยิ้มแย้มอัธยาศัยดีเขาจะไม่แบบบูลลี่ไม่แบบว่าเหยียดเชื้อชาติไม่บางทีเราภาษาอังกฤษเราไม่เก่งเราพูดแบบบางคำเราพูดไม่ค่อยชัดไม่รู้เรื่องเงี้ย accent ไม่ได้เขาไม่มีหัวเราะนะคะเขามีแต่ พยายามมาทำความเข้าใจเราช่วยเราไม่มีหัวเราะเยาะ แบบเอ้ยพูดผิดอะไรเงี้ยเหมือนแบบที่เราเคยเจอเงี้ยไม่อือ
สาม อ้าว ถ่ายวิดีโอนี่หว่า
ถ่ายรูปสิ
ถ่ายรูปก็ได้
สวยไหม
สวย
ต่อมาค่ะก็เป็นเบื้องหลังของการถ่ายทำที่โรงแรมนะคะ ที่เอได้ทำเป็น cleaner นะคะ เป็นพนักงานความสะอาดที่โรงแรมนี้นะคะ เป็นงานที่สองที่เอได้ทำอยู่นะคะ ก็มีการสัมภาษณ์เจ้าของโรงแรมนะคะ แล้วก็มีการถ่ายทำลักษณะการทำงานนะคะ ว่าทำงานอย่างไรบ้างค่ะ
So every room needs a heater. And, and here's the kitchen. Mm-hmm. So they have cooking facilities, microwave.
ต่อมาค่ะก็มาถ่ายทำที่ร้านที่เอทำงานช่วงเย็นนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารไทยนะคะ ก็จะมีถ่ายการทำงานของเชฟค่ะ ว่าทำงานอย่างไรนะคะ เตรียมงานอย่างไรนะคะ ก็เป็นบรรยากาศการทำงานในครัวค่ะ ก็ ทีมงานก็จะเข้ามาถ่าย ถ่ายทำจริงๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีการผัดกะเพราแบบจริงๆนะคะ ก็จะมีการแบบฉุน
ที่อยู่ข้างหลังภาพสวยของรายการครับชื่อคุณพลเป็นหนึ่งในนั้นครับ หน้าตาของช่างภาพสปิริตนี่จะค่อนข้างจะหล่อนิดๆ ถ้าหล่อมากๆต้องคนนี้ครับ
อาจจะฉุนนิดนึงนะ
โอ้ ผัดกะเพราอันนี้หมดหมด นี่ไงคุณ
จบไปแล้วค่ะกับบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำรายการ Spirit of Asia นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเป็นตอนที่มีชื่อว่าเลือดเอเชีย New Zealander Generation หนึ่งจุดห้า ค่ะ และเพื่อนๆสามารถย้อนดูรายการย้อนหลังได้นะคะ ทางช่อง ThaiPBS นะคะ รายการ Spirit of Asia นะคะ ตอนเลือดเอเชีย New Zealander Generation หนึ่งจุดห้า ค่ะ การทำงานในครั้งนี้นะคะ เป็นงานแบบนี้นะคะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ ก็มีความภาคภูมิใจมากๆนะคะ ในตัวทีมงานนะคะ ที่เขาเอ่อเลือกเรามามีส่วนร่วมในทีมงานในรายการนี้นะคะ มีความภาคภูมิใจสุดๆเลยนะคะ แล้วก็และทีมงานนะคะ น่ารักทุกคนเลยค่ะ ให้ความร่วมมือนะคะ ให้ความช่วยเหลือ แล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยนะคะ เอก็ต้องขอขอบพระคุณรายการ Spirit of Asia ทางช่อง ThaiPBS นี้มากเลยนะคะ ที่คัดเลือกนะคะ และเอก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้รับการคัดเลือกมาร่วม ในรายการนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะเอก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามชมรายการนี้ด้วยนะคะ หรือดูย้อนหลังได้นะคะ และเอฝากเพื่อนๆนะคะ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ กดอะไรก็ได้นะคะ ให้เอเป็นกำลังใจให้เอเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของเอด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ